ซีรีส์หุ้นกู้นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาท่านไปรู้จักกับหุ้นกู้บริษัท โคลเวอร์ เพาเวอร์ จำกัดนะครับ มหาชน อา อายุหุ้นกู้ สอง ปี หก เดือนนะครับ ได้ดอกเบี้ยถึง หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นกู้ไม่ได้มีการจัดอันดับ หุ้นกู้นะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่ารายละเอียดของหุ้นกู้นะครับ ตัวนี้เป็นหุ้น แบบไหนให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่แล้วก็เปิดจองเมื่อไหร่นะครับ บริษัท โคลเวอร์ เพาเวอร์ จำกัดมหาชนนะครับ ยื่นแบบร่างแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์ และตลาดหลักทรัพย์ กลต.โดยออก โดยออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกัน อายุ สอง ปี หก เดือนนะครับ ซึ่งผู้ออกมีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนด เป็นหุ้นกู้ดอกเบี้ย หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน ซึ่งจะเปิดจองซื้อนะครับ ในวันที่ สิบแปด นะครับ กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สิบแปด ที่จะถึงนี้ถึง ยี่สิบ กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ บริษัท โคลเวอร์ เพาเวอร์ จำกัดมหาชนนะครับ หุ้นกู้ชนิดเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีหลักประกัน และมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนก่อนครบกำหนดไถ่ถอน หุ้นกู้ของบริษัท โคลเวอร์ เพาเวอร์ จำกัดมหาชนนะครับ ครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกแปด ซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอน หุ้นกู้จะมีอายุ สอง ปี หก เดือน อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ หกจุดสองห้า นะครับ ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ สาม ปี เอ่อ ทุกๆ สาม เดือน โทษที ทุกๆ สาม เดือน ตลอดอายุหุ้นกู้ จำนวนเสนอขายของหุ้นกู้นะครับ ขายไม่เกิน สี่แสน หน่วยนะครับ และจำนวนที่สำรองเพื่อการเสนอขายเพิ่มเติมจำนวนไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น หน่วยนะครับ รวมหุ้นกู้ที่เสนอขายไม่เกิน ห้า แสนห้าหมื่น หน่วย คิดเป็นมูลค่าเสนอขายไม่เกิน สี่ร้อย ล้านบาทนะครับ และ และสำรองเพื่อเสนอขายเพิ่มเติมไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท รวมมูลค่าหุ้นกู้ทั้งสิ้นนะครับ ห้าร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะครับ มูลค่าที่ตราไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาท โดยเสนอขายต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับ ข้อจำกัดการเสนอขายและโอนตราสารหนี้ เสนอขายหุ้นกู้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น และการโอนหุ้นกู้ทุกทอดจะสามารถโอนให้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้น ทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้และหรือนายทะเบียนหุ้นกู้จะไม่รับ จดทะเบียน การออก การโอนหุ้นกู้ไม่ว่าไม่ว่าในทอดใดๆนะครับ ให้แก่ผู้รับโอนที่ไม่ใช่ผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ เว้นแต่การโอนทางมรดก นะครับ โปรดศึกษารายละเอียดการจอง ซื้อหรือสิทธิ์ในการจองซื้อของผู้ลงทุนในส่วนที่สาม ข้อสาม การจัดการจองการจำหน่ายหรือการจัดสรรหุ้นกู้ ผู้ออกหุ้นกู้ไม่มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้นะครับ ผู้จัดการจัดจำหน่ายหุ้นกู้นะครับ จะเป็นบริษัทหลักทรัพย์ เอ เอส แอล จำกัดนะครับ บริษัทหลักทรัพย์ ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยจำกัด บริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที จำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์สยามเวลท์ จำกัดนะครับ นายหน้าซื้อขายตลาดสะ นายหน้าซื้อขายตราสารหนี้นะครับ บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนเอเชียเวลท์จำกัด ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ บริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที จำกัดมหาชน นายทะเบียนหุ้นกู้ ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับ ระยะเวลาการเสนอขายหุ้นกู้ ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เท่านั้น วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวน คือ วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองห้าหกห้า วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนมีผลบังคับใช้คือวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คำเตือนนะครับที่ต้องกล่าวย้ำเสมอนะ เพราะว่า ให้ทุกคนตัดสินใจอย่างมีวิจารณญาณ ก่อนตัดสินใจการลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูล รายละเอียดนะครับ เกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไข ของตราสารหนี้รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือคณะ หรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้ประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วน ถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนแต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องนะครับของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้ และร่างหนังสือชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนมีข้อความหรือรายการเป็นเท็จนะครับหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการ การเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ออกตราสารหนี้หรือเจ้าของตราสารหนี้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปี สองห้าสามห้า ทั้งนี้ ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกินสองปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขาย ตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนี้มีผลใช้บังคับผู้ลงทุนสามารถขอตรวจสอบหรือขอรับสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้หรือร่างหนังสือชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ สามสามสามทับสาม ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครในเวลาทำการของสำนักงาน หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอส อี ซี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ผู้ลงทุนทำควรทำความเข้าใจลักษณะ ลักษณะสินค้าของหุ้นนะลักษณะของหุ้นนะครับ ของหุ้นกู้และเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนเท่านั้นผมมีแนบลิงก์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ ให้ท่านนะไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนที่จะการลงทุนหุ้นประเภทใดวันนี้เราก็มาแนะนำกันเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นหุ้นกู้นะครับบริษัทไหนหุ้นกู้ลักษณะใดที่กำลังจะเปิดขายอยู่ก็ลอง มาฟังดูนะครับ